เอามาครับ ลูกค้าสั่งตัวนี้ เป็นรถรุ่นเดียวกับรถช่างบี้พอดีเลย เอารถช่างบี้มาทำเป็นแบบ ปกติใส่ตัวนี้อยู่นะ ถอดยกลงแล้วเอากันชนเดิมมาใส่ คุณลูกค้านะ คุณทรงเดชอยู่จังหวัดสุรินทร์นะ รอรับสินค้าได้เลย ลูกค้าโอนมาแล้วนะครับ โอนเงินมาให้แล้ว โอนไว้แบบนี้ช่างบี้ก็จัดให้ด่วนๆเลย วันนี้วันวันนี้ทำงานนะครับ วันอาทิตย์ที่เก้า กระดอกกระแดกคม เฮ้ยวันที่หก <laughs> วันที่หกวันอาทิตย์แหมหลงวันหลงคืน ลูกค้านะรอรับสินค้าได้เลยนะ เดี๋ยวเราถอดแล้วก็ทำสี แพ็คจัดส่งไปให้ ขาเนี่ยมันยาวแล้วก็ดามด้านในไปให้นะ กันบิดกันเบี้ยว เอาสินค้าตรงปกไม่จกตานะครับ ช่างบี้กลุ่มหูลากจูงแห่งประเทศไทย ทำจริงขายจริงส่งจริงตัวจริงเสียงจริง เอาฝากสินค้าไว้ด้วยครับ